เรียนคณะกรรมการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นางสาว Orawan Khotphutorn ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านละหานนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้าเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ภูมิลำเนาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองห้าเจ็ด หมู่ สี่ ตำบลชนบท อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น ประวัติการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านไผ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จากโรงเรียนรังสรรค์วิทยาคม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคม จังหวัดสระบุรี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบการศึกษาคณะครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีลพบุรี ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านละหานนา ตำบลละหานนา อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อมูลการปฏิบัติงานสอน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่การสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม รายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และรายวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึง หก ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ รองหัวหน้างานบริหารทั่วไป งานเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา งานประชาสัมพันธ์จัดทำวารสารโรงเรียน รับผิดชอบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมชุมนุม และกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่นได้อย่างเหมาะสมถูกต้องตามกาลเทศะ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง รับผิดชอบซื่อสัตย์สุจริต ไม่ละทิ้งราชการ ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ ยึดมั่นในคุณธรรมและจริยธรรมด้วยความศรัทธา ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีและค่านิยมของสังคม ส่งผลให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข มีความสามัคคี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับงานราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับความเป็นครู ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณมาตรฐานวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทุกสถานการณ์ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน ปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความรัก และความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต คุณธรรมและจริยธรรม สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในชีวิตประจำวัน ปฏิบัติตนอยู่บนทางสายกลาง และความไม่ประมาท มีความพอประมาณ ความมีเหตุผล สามารถปรับตัวเข้ากับสภาวะแวดล้อมได้ดี ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่การสอนอย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้เป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์วิชาชีพ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่สม่ำเสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สิ่งพิมพ์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำมาผลิตสื่อการเรียนการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน หนึ่ง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา สาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียน ส่งเสริมสนับสนุนเปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและการประเมินการเรียนรู้ สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมห้องเรียนให้เรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนมีการทำงานทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม ตามความเหมาะสมของกิจกรรมการเรียนการสอน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการติดตามและประเมินผลผู้เรียนในด้านการเรียนและพฤติกรรม สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเอง เข้าร่วมกิจกรรมการอบรม และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนร่วมวิชาชีพครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ร่วมมือร่วมใจทำงานร่วมกับบุคคลทั้งภายในและภายนอกองค์กรอย่างเต็มกำลัง แลกเปลี่ยนความรู้และช่วยกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการเรียนการสอนผ่านโปรแกรมและเว็บไซต์ต่างๆ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และมีความกระตือรือร้นในการเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้
นักเรียนสามารถสร้างสรรค์ผลงานจากทักษะการใช้คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี จนสำเร็จเป็นชิ้นงานต่างๆ และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นครูผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมการแข่งขันคีตะมวยไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมวิชาการระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ
จากผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานที่กล่าวมานั้น ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเทพัฒนางานพัฒนาตน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งยังให้คำแนะนำเป็นอย่างดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติเพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดผลอันดีต่อทางราชการและนักเรียน ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ อันจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ